หวัดดีค่ะ มื้อนี้สิพาเข้าป่าเด้อค่ะ ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ มาซ่อมไม้ยูคาพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ
มาสามไม้ค่ะ เทน้ำลงหลายๆ บ้งกินเหี่ยนหมด มีบ่อนงามบ่อนขี้ร้ายค่ะ ยังบ่ทันเห็นเลยไม้น้อยนี่ ยังบ่ทันเหลียวเห็นกก แนมเห็นกกไม้ สิแนมเห็นอยู่ทางพู้น บ่อนใดดินซุ่มๆ บ่อนใดเบี้ยใหญ่แล้วกะบ้งกินหน่อย มื้อนี้ก็มาสามค่ะ มาสาม มื้อนี้ก็สิถากหนามออกจักหน่อยค่ะ เมื่อคืนฝนตกมาใส่ค่ะ แต่ว่าเปียกอยู่น้อยๆ บ่เปียกหลาย เอามาสาม 40 ต้น มาสามกกเหี่ยนๆ ที่แมงกิน แมงกินมันก็สิเหลือเป็นกกเหี่ยนๆ น้อยๆ เบี้ยไม้น้อยค่ะ นี่ สามหมดแล้วนี่ เหี่ยนแบบนี้นี่ ก็สิสามค่ะ ซ่อมค่ะ ซ่อมไม้เนาะ มันบ่แตกแขนงขึ้นมา คันแตกแขนงก็สิบ่ได้ซ่อม เอามา 40 บ่พอ สิได้หามาใส่ มาซ่อมอีกอยู่ค่ะนี่ ก็สิถากหนามออกจักหน่อย ก็สิกลับประมาณนี้ค่ะ เบี้ยไม้น้อยค่ะ เริ่มปลูกมื้อแรก ประมาณวันที่ 5 เนาะค่ะ อีกฝั่งหนึ่งปลูกวันที่ 5 อันนี้ก็สิปลูกแล้ววันที่ 10 กว่า แต่ว่าบ้งค่ะ บ้งกิน บ้งน้อยกินเหี่ยนนี่ เอาเบี้ยมาซ่อมค่ะ แต่ว่าซ่อมหมดแล้วก็สิถากหญ้าพุ้น สิถากต้นหนามต้นหญ้าออกจักหน่อยก็สิกลับ แบบนี้นี่ก็ต้องซ่อมนี่ รอให้แตกแขนงก็บ่แตกจักเทื่อ คันแตกส่ำนี้ก็ยังสิว่าไค พอสิมีแฮงใจแหน่ อุ้ย สะดุด ไผ่งามล่ะค่ะ ปีนี้สิได้มาสับหน่อไม้บ่นี่ สับหน่อไผ่บ่นี่ ไผ่กิมซุงนี่ อันนั้นเอามาปลูกใหม่ค่ะ ติดๆ กับไม้ใหญ่ มันบ่ค่อยงามเนาะ เผอิญได้เบี้ยไม้น้อยมานำ บ่มีเบี้ยไม้เนาะค่ะ ไปซื้อไม้ได้ไม้น้อยมา บ่อนใดที่เบี้ยไม้ใหญ่มันก็สิไคแน่อยู่ ใบบัวบก หรือว่าผักหนอกค่ะ ผักหนอก ผักหนอกปีหนึ่งเอาผักหนอกมาปลูก นี่ค่ะ ผักหนอกก็เริ่มขึ้นแล้ว คิดว่าสิมาเก็บผักหนอกอยู่ไฮ่ เอาผักหนอกมาปลูกไว้ เอาเสียม เอาบักจอบมา
ช่วงนี้ก็สิเข้าไฮ่ยูคาเป็นส่วนหลายเนาะค่ะ ปลูกแล้วก็ต้องมาหดน้ำเกือบทุกมื้อค่ะ อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าอาจสิบ่ได้ลงคลิปทุกมื้อค่ะ แต่ไปไฮ่ทุกมื้อค่ะ อีกอย่างหนึ่งมันบ่มีคนอัดวิดีโอให้นำค่ะ ก็เลยต้องเอาแบบนี้ไปก่อนค่ะ คันสิไปเฮ็ดแนวอื่น ไปก่นไปอิหยังซี้ มันก็ต้องมีคนถ่ายให้เนาะค่ะ ก็เลยลงมื้อเว้นมื้อเอาค่ะ มีจั่งใดก็ลงไปก่อนเนาะค่ะ อย่าสิเบื่อกันเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณที่ยังอยู่นำกันเนาะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่มาถากหญ้าหรือว่ามาเอาหุ่นนี่เนาะค่ะ คือว่าบางบ่อนนี่มัน บางที่นี่มัน หญ้ามันหลายก็เลยมาเอาออกค่ะ ไม้มันน้อย มันแนมบ่ค่อยเห็นค่ะ อีกอย่างมันมีต้นหนามนำค่ะ ก็เลยว่าสิมาเอาหนามออกก่อน เพราะหน้าหาเห็ด เฮาสิบ่ได้เมื่อยหลาย ช่วงนี้เฮาสิเอาหญ้าเอาหนามออกก่อนประมาณนี้ค่ะ
ผักหนอกกำลังเกิด ถากออกก่อน มันเกิดดีๆ
ช่วงนี้ก็ตามติดชีวิตเข้าไฮ่ก่อนเนาะค่ะ สิมาเอาหญ้าออกก็น่าสิเป็นอาทิตย์พู้นล่ะค่ะ ก็สิแล้ว ลงคลิปก็สิลงมื้อเว้นมื้อ หรืออาจสิเว้นสองมื้ออิหยังจั่งซี้ค่ะ คันบ่มีคลิปก็อาจสิลงคลิปสั้นไปนำจั่งซี้เนาะค่ะ อีกอย่างต้นหนามนี่มันหลายแฮงนี่ บ่อนนี้ที่ถากอยู่นี่คือว่าต้นหนามๆ น่ะหลายแฮง ก็เลยคิดว่าเฮาต้องมาถากออก สมมุติเฮารอมันใหญ่แล้วเฮามาฟันออกจั่งซี้ มาถาง มันก็สิเกิดขึ้นเรื่อยๆ คันเฮามาถากออก เอาฮากมันออกนำนี่ มันอาจสิเบาบางลงค่ะ เพราะว่าบางบ่อนนี่ มันเกิดหลายแฮงนี่ แบบจั่งซี้นี่ มันเกิดหลายคัก ก็เลยว่าต้องมาเอาออก อดทนมาเอาออกก่อน พอหน้าหาเห็ดมันสิได้สบายแหน่เนาะค่ะ ค่ะ ปีที่แล้วนะ ปลูกพันธุ์สองเนาะค่ะ น้ำท่วมด้น ได้ 10 ต้น กับไผ่ต้นหนึ่ง ตอนมาเฮ็ดไฮ่กับหาเห็ดน่ะ มาถาง ถางไม้กับหาเห็ดน่ะ เหงื่อออกหลาย ร่างกายขาดน้ำ ก็ว่าเป็นลมอยู่ป่า คิดเบิ่งแล้วน่าสิร่างกายขาดน้ำ เพราะว่าเกร็งหมดตัวประมาณนี้ค่ะ เกร็งแล้วก็ไปบ่ได้ เมื่อย น่าสิเหงื่อออกหลาย ร่างกายขาดน้ำประมาณนี้ค่ะ ลุกบ่ได้เลย ตอนเช้าอยู่ในอุ้มเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งบานสองดอกก็เน่าคา เลนคามือ เละคามือ
ฝั่งนี้เนี่ยคือ ถากหญ้าออกแล้วค่ะ ทางนี้ยังบ่ทันถากค่ะ ก็สิมาถาก คันมาถากอีกมื้อละน้อยก็สิประมาณอาทิตย์หนึ่งจั่งสิแล้ว ประมาณนี้ค่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ